สวัสดีครับ สองเราสตอรี่ ขอเสนอต้มมะระเต้าหู้ครับ ประกอบไปด้วยพืชผักหลายชนิดรวมกันครับ ไม่มีเนื้อสัตว์ วัตถุดิบหลักก็ตามภาพเลยนะครับ โขลกสามเกลอกระเทียมพริกไทยรากผักชีเตรียมไว้เลยครับ จากนั้นก็เปิดเตาตั้งน้ำครับ น้ำเดือด ทยอยใส่ผักลงไปครับ ผักเพิ่มความหวานเช่นข้าวโพด แครอทหัวไชเท้า แล้วก็ใส่สามเกลอครับ คนให้สามเกลอกระจายนิดหน่อยครับ จากนั้นก็ใส่เต้าหู้ หั่นเป็นชิ้นให้เรียบร้อยครับ ผักกาดกระป๋องใส่ทั้งเนื้อทั้งน้ำครับ และของสำคัญคือมะระครับ ที่เราต้องเตรียมคือ ควักไส้ออก ขูดเยื่อบางๆออกให้หมดครับ หั่นเป็นชิ้นบางๆ แช่น้ำเกลือล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ เติมเห็ดหอมครับ เป็นเห็ดหอมแห้งนะครับ แช่น้ำให้นิ่มก่อน ปรุงรสด้วยเกลือ ซีอิ๊วขาว และซอสปรุงรส คนให้เครื่องปรุงเข้ากันนิดหน่อยครับ จากนั้นก็ปิดฝา ต้มต่อ สี่สิบห้า นาทีครับ ใช้ไฟปานกลางครบ สี่สิบห้า นาที ผักก็จะสุกนิ่มพอดีครับ ชิมรสให้ถูกใจก็ปิดไฟได้เลยครับ เราจะได้น้ำแกงที่มีรสหอมหวานตามธรรมชาติของผักชนิดต่างๆที่เราใส่ลงไปครับ จบครบทุกขั้นตอน พร้อมเสิร์ฟครับ สีสันสวยงามน่ารับประทานครับ ผักและเต้าหู้นุ่มรับประทานง่าย น้ำแกงรสชาติกลมกล่อม มีความขมของมะระบ้างเล็กน้อย โรยหน้าด้วยผักชีและพริกไทยป่น จะหอมอร่อยมากครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ